ต้นนุ่นค่ะ ไม่รู้ว่าน้องชื่อต้นอะไรนะคะ แต่น้องมีดอกเหมือนนุ่นเลยค่ะ ก็เลยเรียกว่าน้องต้นนุ่นเลยละกันนะคะ นี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ สีขาวเต็มต้นเลย เยอะแยะเลยค่ะ สีขาวเต็มต้นเลยนะคะ มาชมกันเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ